หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าลองโควิดกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่คำว่าโควิด heart ล่ะครับ เคยได้ยินกันบ้างหรือเปล่าโควิด heart ครับคือหนึ่งในอาการลองโควิด ซึ่งเป็นความผิดปกติของร่างกายที่แสดงออกมาผ่านทางระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยจะมีอาการใจสั่นเหนื่อยง่าย หายใจติดขัดหัวใจเต้นผิดจังหวะ และเจ็บหน้าอกครับ เสี่ยงในการเป็นลิ่มเลือดหัวใจอุดตันอีกด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับยังเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และอ่อนแรงได้อีกด้วย ยังไงก็ลองหาสารอาหารที่จะช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงมาดูแลร่างกายกันหน่อยก็ดีนะครับ ซึ่งสารอาหารที่ว่านี้ก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับ ซึ่งจะช่วยให้เซลล์หัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น รวมทั้งโอเมก้า สาม ด้วยครับ ที่มีส่วนช่วยลดการอุดตันของลิ่มเลือด รวมไปถึงป้องกันอาการหัวใจขาดเลือด และอย่างสุดท้ายครับ นั่นก็คือ garlic oil ครับ เพราะว่ามีส่วนช่วยในการป้องกันลิ่มเลือดอุดตัน และยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยครับ
Mega We care.